สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จูนินนะคะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนลองขอมา
ยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนขอ <coughs> นั่นก็คือตรุษจีนน้องบาสคือเลยตรุษจีนมานานมาก <laughs> แต่ว่าเรามามีเพิ่งได้มีเวลานะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่ามันจะขำมันจะหาแค่ไหน แค่เปิดปกค้างไว้ตอนนี้ก็คือ
ถูกน้องไทยก็คือ เอ็ม วี พี สำหรับพี่เรานะ
<laughs> ขำล่วงหน้าไปแล้ว
<laughs> น้องยังไม่ทันทำอะไรเลยแต่ขำรอแล้ว
เออ โอเค เรามาดูกันตรุษจีนนะคะ
เริ่มละ
ครับผมก็วันนี้นะครับผมเห็นเราใส่ชุดสีแดงแรงขนาดนี้ชาอะไรครับ
<laughs> แล้วเปิดมาพูดก่อนเลยนะ
บอกเลยคนเป็นมังกรนะเรามารับภารกิจเราดูภารกิจดีกว่าภารกิจคืออะไร
ใครเป็นจีนบ้างในนี้
ไปต้อนรับวันตรุษจีน
เป็นเป็นแป๊ะเอียหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เอาเลย
ชื่อไปเปิดเลยเปิดเลย
ครับผมมีผมมี
ผมเปิดผม อุ้ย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 พี่ได้พี่ได้อ่านก่อน ใจเย็นดิ โอ้โห
<laughs> ยัง
ชื่อภารกิจนะครับผมน้ำชาพาเฮง น้ำชาพา ภารกิจก็คือสมาชิกบัสได้รับภารกิจในการเตรียมน้ำชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ โดยโดยต้องแบ่งกลุ่มสมาชิกออกเป็นสี่ทีมทีมละ
โอ้ยพี่ขุนพลหล่อมา
เออ
ก
โอ้ยมาร์ค
ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยต้องช่วยกันสะสมน้ำชาให้ได้มากที่สุดมีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะฮะทีมไหนสะสมเอ้ยสะสม
ใช่ เห็นไหมกูบอกแล้วโอเคหน้ามันก็ขำแล้วว่า
แต่ไม่รู้อ่างเปาเนี่ยคืออะไรซาลาเปาหรืออะไร
วิธีการเล่นนะครับคือเสี่ยงเซียมซีครับเพื่อแบ่งกลุ่มเขย่าแล้วก็ถ้าได้เลขเดียวกันเนี่ยก็จะได้อยู่กลุ่มเดียวกันวิธีการสะสมน้ำชา
โอเคพี่จะไม่ขำน้องเปิด ขำอะไร
เขาบอกไม่ขำแล้วขำ
ให้สามคนในทีมนะครับสลับกันดึงผ้าสีแดงที่มีแก้วน้ำชาอยู่บนผ้าเพื่อเลื่อนแก้วน้ำชาจากจุดเริ่มต้นมาถึงเส้นชัยให้ได้ครับ
ทำไมจะได้เยมาเยมาเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวนั้นนะ
เออตรงนั้นอะ
จากนั้นนะครับนำน้ำชาที่ถึงเส้นชัยเทใส่เหยือกที่เตรียมให้แต่
เหมือนโดนพี่จินุกบีบ
แล้วอยู่ได้แบบ
นะครับจะนำแก้วน้ำชาเทใส่เหยือกได้
เอออยู่ระหว่างขุนพลกับพี่หนุก
พี่คุณกับจินุ
ผู้เล่นทีมส้มเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาละ
อ๋อเหมือนยืนเขายืนเรียงตามอายุ
ให้หมดหนึ่งลูก
อ๋อ
ปกติบัสอะ เออ
เอางี้ใครมีทีม
อ๋อพี่อรัน อ่าเออ
ทีมคนเล็กสุดไงเออเห็นเห็นเขาคอมเมนต์กันมา
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับในระหว่างดื่มน้ำ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เออเออ
ชานะครับสมาชิกอีกสองคนช่วยเพื่อนกินได้แค่คนละหนึ่งคำเท่านั้น
พอพอมาสังเกตก็คือเออใช่อ่ะเพราะว่า
หนึ่งคำ
เพราะว่าพี่อันนี้สูงโตสุดอันนี้
เฮ้ยแต่ถ้าเขาดึงส้มทั้งลูกนี่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ก็ถ้าคุณสามารถ
<laughs>
ใครใครหิวก็กิน แล้วถ้าบังเอิญอ่ะ
บังเอิญ
บังเอิญคือส้มหล่น
ทีมเออ
ช็อต feel เลย
ต่อครับหากในขณะที่ดึงผ้าอยู่นะครับแก้วน้ำชาคว่ำหกจะต้องเปลี่ยนผู้เล่นมาดึงผ้าใหม่และเริ่มเกมใหม่ที่จุดเริ่มต้นทีมไหนสะสมน้ำชาในเหยือกได้มากที่สุดจะเป็นทีมที่
ก็คือไทยอ่านไม่ work
แต่
ชนะและได้
หน้าไทยมันตลกอ่ะ
เฮ้ยไปแบ่งทีมก่อนแบ่งทีมก่อน
เดี๋ยวเราไปแบ่งทีมกันเลยครับ
เป็นไรนะเป็นทำไมเมื่อกี้
พี่ใหญ่แล้วกันพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ leader leader
ตรุษจีนก็ต้องมีอะไรนะเขาเรียกว่า
เก็บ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 
ตัวตัวตัวอะไร
อะไรใช้เป็นแต่ว่านานแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
ตัวตุงตัวตุง
ตัวตุงคืออะไร
ตัวตุงอะไร
ไม่ใช่ตัวเฮียเหรอ
นั่นน่ะดิ
ที่แปลว่าพี่ชายอะใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
และเลขที่ออก
ตัวเนี่ยตัวนะเนี่ย
อ่ะหวยงวดนี้ทุกคน
สี่
เลขสี่
น่าจะออกมาหลายงวดแล้วแหละ
ไม่เราออกเมื่อไหร่งวดนั้นจบ
โอเค
ตัวนี่
อติอติอติ
อติอติอติ
ผมนี่เซียนนะ
สีเล็กสีเล็ก
ปิดตาเดี๋ยวมันออกมาทั้งนอกที่ไทยนี่มันออก
หาทำมาไทย นี่ขนาดไม่ปิดตาเลย
เมื่อกี้หลับเมื่อกี้หลับ
อ๋อผมไม่ถนัดเท่าไหร่
นี่ต้องอธิษฐานนะ
ผมไม่ถนัดเท่าไหร่
ผมไม่กล้าถือแล้วพี่
ลุ้นกันทั้งวงอ่ะ
เลขเลขเลขสามครับ
ครับผม
โอเค
จริงๆพวกคนเกาหลีนะครับผม
โอ้ยคุณพลหล่อมาก
โอ้ยโอ้ยมือเป็นไรอ่ะ
อันนี้หนักเลย
โอ้ยน้องมือซ้นหล่อ
เอ้ยเอ้ย
ไปทำพี่จีน
สรุปทำตัวเอง
แล้วยังต้องมาเสี่ยงเซียมซีแต่มือเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่ก็ไม่หกเหมือนไม่หกเหมือนพี่นะ อุ้ยที่หนึ่งน่ารักอ่ะ
สี่สามหนึ่งทุกคนงวดหน้าสามตัวตรงสามตัวตรง
นี่เบอร์อะไรเนี่ย
เน็ก
ทีมอายุเท่าไหร่
ไม่ไม่รู้กันแต่รู้ว่าเป็นน้องเล็ก
เขาขำอะไรกันวะ
มามา
อยู่กับพิม
อ๋อเดี๋ยวพี่กินเองพี่กิน
พิมพ์เน็ก
อร่อยมาก
เออคุณพลขำอร่อยมาก
วันนี้เบอร์อะไรนะให้ทาย
เอาอยากอยากอยู่กับใครทีมทีมอะไรหรือว่า
ใครก็ได้พี่เราใครก็ได้ละ
ไล่
เบอร์สี่ครับอ่า
ดูว่ามันเป็นกล้องโฟกัสได้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
วันนี้จีนแท้ไปครับสีมาฮะลองหน่อยเฮ้ยเร็วอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยไม่เปลี่ยนนะ
เบอร์อะไรเบอร์สอง
เบอร์เดิมคนแรกเยี่ยมพี่
ตอนนี้คืออะไรไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมสามพอ
ทำไมอ่ะ ฮะ
เอาอ๋อมีเน็ก
อ๋อ
ฮะ
จะมีมีตัวกินนะ
เอ้ยเหรอ
อ๋อไม่มีไม่กินส้มเหรอพี่เน็กไม่กินส้มเหรอ
เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
วาซาบิคุณ ชอบมากตัวจี๊ด
orange
ขยับขยับขยับ
เอ๊ะ
โอ้
อ๋อเอาข้างใน
เฮ้ย
ไม่ใหม่ครับผม
เบอร์สอง
โอ้ยเวลาแบบน้องมันยิ้มมาก ไปเปอร์
ผมว่าเอาละ
ทำไมขำขนาดนั้นนะ
ตอนนี้ฉันเป็นมัมมี่สองคนแล้ว
เอ็กมีเอ็กมี
เปอร์เอเอ
ใครกิน พี่สายกินสองแล้วเนี่ย
ทีมสาม
ไม่ได้หรอ
ที่
ใครไม่กินผัก
อันนี้ตั้งใจแล้ว
ตั้งใจ
ส่วนเมื่อกี้ดูดูจงใจแล้วบอลบอล
นะได้หนึ่งแล้ว
ปล่อยชุด
เหลือสองกับสี่
ใครสองใครสอง
ใครสองบ้าง
สองอ่ะสองยกมือสองยกมือ
สี่อ่ะ
ไม่ยัง
คริสอะไรคริสอะไร
การันตี
จงใจแล้วจงใจ
ไม่เป็นอย่างนี้
จงใจแล้ว
เอาไป
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเอาเราผมช่วยเก็บละ
มา
ให้อะไรอ่ะสี่ครับอ่า
ก็เก็บ
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปยืนเรียงตามแบบ
อ่า
ได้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 
ได้
มามา
วุ่นวายอ่ะ
พอคนเยอะแล้วมันก็จะ
ตึงตึงสุด
อ่า
หนึ่งตึงสุด
สองตึงกว่าอ้าวไม่ฟังกันเลยถามทำไม
หนึ่งตึงสุด
สามมุมละ
สามลูกสามมุม
ใครสี่เดียวครับ
คือไม่ใส่ทำไมทำไม่ผิดหวังอ่ะ
คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังสำหรับไทยเออไปตึงจริงนะเนี่ย
เออตึงจริงรวมพลคนหล่อสุดอ่ะ
เล่นนี่คือเข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยนี่แบบเทคนิคอะไรไหม
เทคนิค
ครับใช้มือเดียวพอ
เอาให้ครับเพราะว่าเจ็บ
เจ็บพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ทำอะไรมาลูกทำอะไรเนี่ย
สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ เลือดน้ำชา
ต้องดึงน้ำชา
โอ้โห
ห้ามกระดาษขาด
คุณเคทีนะฮะเทน้ำชา
หล่อมาก
ใจเย็นนะใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ยส้มอ่ะคุณอย่าลืมกินส้มนะ
เราทำช้าหน่อยก็ได้ส้มยังไม่ทันแกะเลยช้าๆหน่อยดิ
ยังไม่เริ่มตอนนี้น้ำไปครึ่งหนึ่ง
แล้วขุนพลชิลมาก
ส้มนี่แหละเพราะว่า
แก้วสุดอยู่แล้ว
ไม่มี ส้มหรือเปล่า
เยอะมันเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงเปล่าโกงเปล่าคุณโกงเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อกินหนึ่งคำไปแล้วกินหนึ่งคำ
แปลว่าที่เหลือ
ทำไมอ่ะ
นี่อันนี้คือคุณคุณอยู่ในการแข่งขันจริงไหมเลยครับ
อ่อนแล้ว
กินไปเดี๋ยวที่คอ
นี่มันหนูดงคติของเราด้วยนะ
แก้วแรกโอ้อันนี้คือเขามีมือเดียวก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ
นี่นะรอบสองเขาโลกนะเพราะเขาเทเยอะนี่จะลงหรือเปล่า
โอ้นี่เทเทเยอะมากนะตอนนี้นะครับ
เรียกว่าลีลาเยอะเลยนะ
เอ้ย
หล่ออ่ะยิ่งตั้งใจยิ่งหน้าหน้าตั้งใจคือหล่อมาก
อย่าลืมส้ม
คุณพ่อลูก
ส้มก็คือเออ
ดูพี่จินอ่ะ
แล้วให้ทั้งลูก
ตอนนี้นะครับคุณเหลือเวลาอีกสองนาที
ชิว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
เหมือนแกะเปลือกไม่หมดเลยอะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เลยกินกันนานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
อยู่แล้วเราต้องแก้วเดียว
ตอนนี้เวลาเหลือ
แล้วคือแบบแก้มก็ตุยตุย
เออ แล้วทำไมน้ำไม่ลงอะ
น่าจะหมุนหมุนหัวแบบ ไม่ตรงอ่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเยอะไหมมันหมดมันหมด
คืออะไรอ่ะ พอนะครับแก้วนี้ไม่เทคุณไม่ได้คะแนนแก้วนี้นะครับ
แก้วนี้พันเนี่ยนะครับเหลือเอา
ยี่สิบวินะยี่สิบวินะ
ลีลาเยอะนะลีลา
แล้วมือเดียวด้วยนะ
มีก้มอยู่ในปาก
เอ้ยเก่ง
เก้าเก้า
เอาพี่ชิพี่จินคือชิลเกิน
เออ
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เราแอบโกงอะคุณ
จบแล้วนะครับสำหรับทีมแรกเป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่าเยอะพอตัว
แสดงว่าคือถ้าทีมที่สองสี่แก้วคุณแพ้นะ
เฮ้ยอาจจะเอออาจจะแบบสี่แก้วแต่ปริมาณน้อยเออ
เราเน้นแม่นแม่นหมายถึงอะไรแม่นเหรอ เราเน้นค่อย
พี่
อย่าให้พี่จินพูดเยอะ
เราอยากให้พี่จินพูดเยอะ ภาษาไทยยิ่งไม่แข็งแรง
ๆเดี๋ยวทีมสองมาครับผม
ทีมคุณชื่ออะไรนะ
ทีมสองตึงกว่า
จริงเหรอ
ใช่ไหม
เอตึงจริง
โอ้โหแล้วแต่ละคน พูดเก่งมาก
กินส้มไหนเก่ง
มีไทย อ๋อไทยเป็นกรรมการปะ
เนี่ยไทยเป็นพิธีกร
จังหวะนี้นะฮะกลางกลางนะ เฮ้ยไหลลื่นไหลลื่นรอบนี้ไหลลื่น อ่าเริ่มละการถึงแล้ว
อุ้ยเอเอ
ผู้ชายขอบส้มนะฮะ
น่ารักมาก
ล้างมือแล้วนะเอ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน่ารักจังเลย
น้องหน้าตาเหมือนพระเอกซีรีส์
เหมือนแบบพระเอกนิยายที่แบบ
เออ ซีรีส์จีนอะซีรีส์ แนวฝั่งจีนอะ
น้องเป็นไร
แข่งกันคายเม็ด
ไม่เราหัวโขกกัน
นี่ผมจับแล้วนะ
ไม่ได้เอต้องเอต้องจับเอจับคือต้องบอกว่าดึงอันนี้เร็วมากนะติดอยู่ที่ส้มนะตอนนี้
เออทุกคนติดส้มกินส้มมันยากอยู่นะ
อ๋อ อ๋อคือรอรอเลี้ยวหมดปากนะ
กินอยู่พูดไม่ได้
ได้เลยได้ได้กูเล่นกูเล่นกูเล่น
ทีมนี้เงียบๆเนาะ เต็มปาก
อ๋อแต่เป็นคนไม่ค่อยพูดไง
เออ
สองคำสองคำ
ยัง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 กินไป
ทำไมอ๋อต้องกินคนละค
แค่แก้วเดียวเองนี่คุณจะแพ้ทีมหนึ่งเลยนะครับคุณทีมสองนะครับ
ไปแล้วสองแก้วแล้ว
ำคุณรู้สึกเป็นคนเงียบๆเนาะ
เอาละแก้วสามนะ เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งผมว่าแก้วสามไหมก็ไม่ทัน
อ่า
เนี้ย
แบบสงสารทาร์ดอะ
เร็วมากไวมาก
ชิวจัด
มันต้องเป็นอย่างนี้ฮะไม่งั้นไม่ไม่
ไม่ไม่
เออ
ทำคอนเทนต์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นตัวอย่าง
ทีนี้มีเพิ่มความยากเพราะผ้าเปียกปุ๊บมันจะดึง ดึงยากดึงดึงดึงยากดึงยาก
ต้องไปเริ่มลูกใหม่ใช่
ลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่ครับนี่ไงลูกใหม่ เอาจริงนะพอมันเปียกอ่ะ
อ่า
ดึงไม่ไปเลย
ดึงยากด้วยดึงยากนะ
คุณเหลือเวลาสามสิบวินะครับคุณดึงทันไหมผม
เปรี้ยว
หน้าหนูเปรี้ยวมากเลยลูก
สี่วิ
ไม่ได้ดึงมันตัวเองนะจะหกอีกหรือไม่
สิบวิ
สิบวิ
เก้า
โอ้โห
สงสาร
เต็มปากเต็มคำสุด
สี่สามสองหนึ่งเออ
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
กรรมการกรรมการ
ขอ วี อาร์ครับ วี อาร์ วี อาร์ดูปากครับ
คุณผมนะคุณไม่ได้เคี้ยวเลยครับ
เมื่อกี้เราได้กี่แก้วนะ
แก้วไป
สามแก้ว
เปิดปากด้วยเวลาพูดเราเราไปดูทีมที่สามเลยชื่อว่าทีมอะไรสามหนุ่มสามมุมครับ
อ่า
ที่บอกว่าทีมที่ผ่านมานี่เขาทำสามแก้วใช่ไหม
ครับผม
พวกเราตั้งเป้าหมายไว้หกครับ
โอ้แก้ว
โอ้โห
โอ้
หกนะ หกนะ
มุกนี้ก็
แก๊งนี้ตลกโบบา
ฮากริบ
เล่าก่อนว่าพี่เน็กเป็นคนที่หมายถึงว่ากินผลไม้เนี่ย
ไม่เก่ง
ไม่เก่งเท่าไหร่พวกเราเนี่ยไม่เรากินไม่เลือกอยู่แล้วฮะ
กินไม่เลือก
ช่วยพี่เน็กว่าเออ
คำไม่ดีเลยอะลูก
จะแบบช่วยกันกินช่วยกันกินเยอะ
แบบนิดเดียวที่เหลือกินให้หมดเลยให้คนละหนึ่งคำแบบใหญ่
ๆอ่า
เอาไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่เน็กไม่ชอบกินผลไม้
อ่าอ่ะ
เห็นบอกว่าไม่กินผักด้วยหรือเปล่า
เออเซียนเวอร์
สเต็ปกิ้งผ้า
บอกเลยนะ
แกะส้มก่อน <laughs> ยากสุดคือแกะส้ม
เละตั้งแต่เริ่ม
คือผมตั้งแต่ยังไม่
ทีมทำดีๆ
ยายพีม
ดี
เอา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 
เออต้องถึงมือพี่เน็ก
ขอโทษครับผม
ผมเป็นมักนี่
ว่าแบบ
อุปสรรคอุปสรรคเขา
ก็เรื่องของเขา
อ่า
ใหญ่นะใหญ่นะ
ส้มใหญ่อะ
กินก่อนฮะบอกเลยตอนนี้เอาละภาพช่วยภาพเลยสิเราเราไม่ต้อง
เอาไปจริงจังมาก
นี่เล็ก
แก้ใหม่ครับแก้ใหม่ครับ
จริงเหรอ
บอกเลยว่าที่เราเน้นเรื่องความสะอาดมากครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องตกพื้นผมไม่ให้
เออเปิดเก็บไม่ได้
ไม่ต้องแกะเองต้องเช็คก่อนดี
แก้วถึงจุด
ยายพีมทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้นะผ่านไปนาทีครึ่งแล้วนะครับ
นาทีครึ่งแล้ว
ไม่กดดัน
เราไปโม้เยอะเลยแล้วกินเยอะ
มันมี
โอ้ย
แล้วหนูก็กินแค่นั้นอะนะ
แต่ก็ยังกินแล้วน่ารักอยู่นะ
เอ็นดูคนไม่ชอบกินอ่ะ
แสดงว่าคนที่คุณต้องกินต่อนะครับให้หมดคนละ
หนึ่งสองสามไปคำเดียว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 
โอ้โห
เอาทำไมเอาให้เกมนี้เลย
มันจะโตมันจะดาวเพื่อน
คุณเหลือเวลาสองนาทีสิบแปดวินะครับครับผม
เริ่มเริ่มแล้วอันนี้
จะได้ถึงสามแก้วคนอื่นเขาไม่ได้
แก้วนะ
เออ
ไม่ได้หกแล้วหนึ่งแก้ว
คุณ
ไม่ได้เลยสองนาทีสองนาทีสองนาที
ทีมต้องเกี้ยวหมดนะถึงจะกินอันต่อไปได้ถึงเริ่มแก้วใหม่อ่ะ
มุนเก่ายังไม่หมดเลย
ห้าสิบแล้วนะ
เปิ้ลเปิ้ลเอาไป
โอ้ยเมื่อยหน้าแล้ว
น้ำตาไหลแล้วอ่ะ
เออขำเยอะเกินอ่ะ
กินด้วยอ๋อไม่ต้องกินครับกินด้วยครับไม่งั้นฟาวครับต้องกินครับคุณ
อะไรไม่ไม่มีตอนแรก
นี่คือลูกกินไม่ได้เลย
เออเออเออ
โอ้โหเกลียดเกลียด
เหลือเวลาอีกทั้งหมด
ใครอ่ะ
เกลียดกราฟิกอ่ะ
น้ำชาเหงาแล้วตอนนี้
ยังกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีเอาใหม่เอาใหม่
อะไรอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้คุณสีแดงคุณเกินมา
ตอนนี้เวลาเหลืออะไรไทย
ยี่สิบแปดวิ
ร้ายมากอ่ะ แกล้งน้อง
พี่พี่เด็กพี่เด็กจะไฟอย่างเดียว
ภายในห้าวินี้
เฮ้ยคุณอะไรอย่ามั่วได้ป่ะอย่ามั่วได้ป่ะ
คุณมีหน้าที่เล่นเล่นไหมครับผมมีหน้าที่ดู
หกแก้วมีอยู่จริงไหม
จบที่แก้วเดียวได้เลย ก็คือหกทุกแก้ว
อ๋อที่ว่าหกแก้ว
หกแก้ว
ทีมนี้ทำตามที่เขาพูดนะครับทำหก
ทำหกจริง
เหตุการณ์เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าทำหกแก้วหกแก้วเลยนะเมื่อกี้
ก็นี่ไงหกแก้ว
แก้วเดียว
อันนี้แก้วหก
หกเนี่ย
เราก็หกไง
ก็หก
เราเลือกว่าเราเลือกไป
หกทุกแก้ว
แก้วเดียวเราประเมินตัวเองผิดเราเราไม่ยังไม่ถนัดต้ม
ไม่ถนัดส้ม ชอบความไม่ถนัดส้มอ่ะ
ต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะได้หนึ่งแก้ว
ที่ผมผมบอกเลยนะว่าผมเป็นกรรมการเดี๋ยวเรียกผมมาเลยนะเรียกไปคุยแผนเลย ใช่สี่ปีเกี้ยวอ่าใครๆแต่ว่าเรามีแค่สามคน
อ่ะเราวางแผนกันก่อน
หน้าที่คุณคือแกะส้ม
ให้แกะเลยนะ
โอเคอันแรกคือแกะ
เอ้าที่เหมือนมีสี่เหรอ
สามทีมอื่นมีสาม
แล้วทำไมทีมนี้มีสี่
เข้าใจกันได้ไง
ใช่ปะวะสามหกเก้า
คุณฟังน้องวีครับ
อ่ะโอเคมาสาม
อ๋อหายไปกรรมการไง
หนึ่ง
อ๋อ
เอ้ยแต่มันก็บอกว่าใช่สิมีเกี๊ยว
ไม่เป็นทีมที่สี่
อ่า
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มีการวาง
อย่าแกล้งแม่แก
ผ่านไปแล้วสามสิบ
พี่มาร์คลินลินได้ชิวมากลินแบบ
อู้สุดเยอะมาก
สูงไปปะ
ไทยไทยไทย
เอียงเอียง
อึ้ม
เอ้ยมีโอกาสได้
ทำไม
แล้วทำไมไปริมขอบกันวะ
ทำไมหนูริม
หรือโต๊ะมันเปียกเหรอ
ทำไม
เพราะว่ามันเป็นมุมพอดีที่มันสูง
เอ้ามันกินได้คำเดียวไม่ใช่เหรอทำไมกินสองคำอ่ะ
คืออะไร
ใครกินสองค
น้อง
เอ้ยโอ้ไทยมันยากมากใช่ไหมกล้วยเฮ้ยไม่กล้วยส้ม
ไปดิเทดิเทเท
กล้วยมาไง
ไม่รู้
อ๋อคุณคุณแก่รอเลยเหรอตอนเนี้ย
เนี่ยเอาพลาด
เดี๋ยวพ่อเทคนิคที่โม่
ำเกี่ยวกับเยสเซิร์ฟเขา
เฮ้ย
เอ้ย
เอาเอาหาเรื่องหก
เต็มโต๊ะ
อ้าวพี่มาร์คสู้
อันนี้คอมเมนต์เขียนมาทำทำไม
คอมเมนต์หลัง
อะไรนะคำเดียวอะไรนะคำเดียว
ๆหน้ามุ่งมั่นหล่อมากเลยค่ะ
คอมเมนต์
ไทยแลนด์ไม่ทำอะไรเลย
ตอนนี้คอมเมนต์รันมาพูดหรือยังคะอย่างนี้
ยิ้มอย่างเดียว
เฮ้ยไปเทเลยไปเทอ่ะ
อุ้ยไทยจะกินเยอะไปโชว์กล้องหน่อยไทยแลนด์อร่อยไหม
อร่อยมาก
ส้มเหรอ
ครับ
ชมอะไรวะ
เอาทีก็สองนาทีแล้ว
ไทยไม่ทำอ่ะ
เฮ้ยทำไม
ทำไมไทยไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทยไทยไทยไม่คนนึง
เฮ้ยไทยแลนด์มาคุณ
กรรมการเยอะมากยกฟาวตลอดเลย
เฮ้ยรีบไปรีบไปเปล่าไทยแลนด์
ไทยแลนด์
เออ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 ไม่มีใครสนใจไทยเลย มันจะบอกส้ม
ส้ม
สามนิดอ่ะมาเลยคนละคนละ
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีครึ่ง
โอ้
ถ้าแก้วนี้หกแก้วต่อไป
เจ็ดแล้ว
เจ็ด
ทำทำไมอ่ะก็ยังสงสัยนะก็ยังสงสัยอยู่ทำทำไม
คือตอนนี้สิ่งที่ผมยังไม่ได้คำตอบคือไปตั้งเรียนรู้ทำไม
ไม่นี่ไงนี่ไงมันโต๊ะโต๊ะองศา
อ๋อ
โต๊ะเนี่ยชันขึ้นมา
แล้วคุณศึกษาเนี่ย
เขาฉลาดเลยคุณคุณ leader เขาฉลาดอะมีความแบบวิเคราะห์ จากที่น้องเล่น วิเคราะห์จากที่น้อง
หมดแต่เสียงรบกวนทำอะไรยีมาไม่ได้เลย
เออ
ข้างหลังคือวุ่นวายมาก
เป็นคนที่วุ่นมุ่งมั่นมากเลยนะแบบ
เออ สมาธิดีมาก
เออ
เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีนะตอนนี้
แล้วเขาจริงจังแล้วเขาหล่อมากเลยอะ
ทำได้แก้วนี้
จะเดินตกกันสิ
ทำไมมันไม่มีเม็ดเหรอต้มอ่ะ
รู้แล้วทำไม
ไม่ได้
ที่ผมเมื่อกี้แหละเนี่ย
พอแล้ว
มีอาปากให้ดู
ไทยแลนด์เอาฮาสุด
เหลือเวลาอีกสามสิบวิสิบวินะ
เออเออเออมีความแบบเออเออ
เอาฟังวะ โวยวายอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
สิบวิสิบวิสิบวิ
มาช่วยกันด้วย
หกหกหกว้าว
อะไรอ่ะ
เว้ย
ความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไม่ติดคอไม่คือ
ไม่ติด
พวกเราอ่ะคือเคี้ยวเม็ดไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา
อ่า
มันจะไปโตเลยท้อง
เคยกินกันเหมือนกันนะเคยคิดว่ากินเม็ดแล้วมันจะไปโตได้ท้อง
ใช่แบบเม็ดแตงโมเม็ดส้มเนี้ยกลัว
จนถึงตอนนี้นะฮะเราได้เหยื่อมาให้สี่เหยื่อครบแล้ว
เธอว่าของใครเยอะสุด
ของใคร
ของคือทีมสี่แชร์สี่แชร์สี่มีเกียว
เดี๋ยวให้สัญญาณนะแล้วเปิดพร้อมกันนะแล้วมาดูว่าเหยื่อใครเยอะสุดไม่เห็นแล้วลูกเองมา
เห็นไหม
สี่
เอา เปอร์
อ่าเน้นมีมเน้น
เห็นไหม
เออ
ทีมสี่เขาเขาปิ่มไงเขาลินปิ่ม
เออแต่หนึ่งกับสองหนึ่งกับสองกับเท่ากัน
ทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมที่สี่
ใช่เขาลินปิ่มแล้วเขาก็ลินเขาได้น่าจะได้แก้วเยอะกว่า
ปะ
แต่นับถือจิตของมาคริสมาก
จริง
คุณโกงไหมเนี่ย
โฟกัสมากปิดหมดรบกวนได้หมดเลยอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อุ้ยได้อั่งเปาด้วยอะ
หนึ่งสองแอะมานี่ครับคนละซอง
ทำไมมันหนักหนักอ่ะเปิดเลยไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ถามสามารถเปิดได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ด้วยหน่อยเฮ้ย
ไอ้ไทยอีกแล้ว
ทองไหมเนี่ย
ทองทองทอง
ส้มเปล่าเมื่อกี้ที่กินไปกับ
ลองเปิดไหมลองเปิดไหม
อ่ามาพูดพร้อมกันอยู่
ตามกติกานะอันที่สองนะ
พี่พี่
หาเท่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไทยแลนด์
เฮ้ยเฮ้ย
พัน
พี่ทำไมไม่ได้จริงจังแบบนี้
ไม่ต้องพูด
แปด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 
อ่าว่าอะไรอ่ะ
เกิดในปีปีแปดแปดเหรอ
เลขสวยเลขสวย
เลขมงคล
มาเลขมงคลเลขมงคล
รายการอะไรทำไมพิธีกรชนะเกม
อ๋อ
โอ้ได้ทุกคน
น่ารักมาก
ไปไปเอาแจกเอาแจกแจก
แต่คนอื่นก็จะได้เล็กลงหน่อย
มากนะครับ
เชียร์เชียร์
เชียร์เชียร์
คุณพลคือเปิดไวมากนะ
แบ่งกันครับแบ่งกัน
พี่คุณคือเปิดไวมากนะ
อ่าแบ่งกันครับ เปิดครับแล้วว่า
จริงผมเปิดยากอยู่
อ่าอาจจะได้น้อยกว่า
มีแล้วมีเหรียญนี่
อ๋อ
อาจจะได้ร้อยแปดแปดแปด
ใช่แปดร้อยแปด
ได้คนชนะได้สองแปดแปดแปด
คือเราได้เงินแต่เราก็รักกันเหมือนเดิม
เออ
เรียกว่าอะไรเงินทองไม่ได้ของอะไร
ของหายาก
จบเลยนะครับสำหรับเขาเรียกว่า
เกมที่เกมอะไร
น้ำชา น้ำชา พาเฮงก็ครับก็ตรุษจีนปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาครับ
จริงๆเรื่องสิ่งที่ด้วยใช้ครับครับผมก็ขอให้ปีนี้ทุกคนร่ำรวยจริงๆตลอดทั้งปีนะครับ
บ๊ายบาย
ออกไปที่บ้านได้ครับ
ไม่ล่ะอิ่มส้มแค่ดูก็อิ่มส้มแล้วอ่ะ โอเค ขำจนปวดแก้มนะคะทุกคน
ถูก
ก็คือ
ตลกอะ
ขอบคุณมากทุกคนสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าให้มาดูตรุษจีนนะคะ
ใช่
สนุกจริง <laughs> เออ สนุกจริงๆนะคะ แล้วก็ เรียกแล้วนะคะ <laughs> ฝากติดตามน้องบัสต่อด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย